เจริญสุขเจริญพรญาติโยมนะผู้มีศรัทธาในบารมีพ่อแก่กรุงเก่าอาสมฤาษีเณรหรือว่ามีศรัทธาในกุมารเจ้าโสเฮงนะฝากบอกญาติโยมแล้วกันว่าในทุกๆวันเนี่ยอาสมฤาษีเณรนะมีการทำพิธีตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสจะยกเว้นวันศุกร์วันเดียวอาสมฤาษีเณรจะมีพิธีลงพลักหน้าทองและก็เจิมมือเปิดดวงเศรษฐีใหม่ตามรูปแบบโบราณโบราณจะเริ่มทำพิธีสิบโมงครึ่งลงพลักหน้าทองก็เป็นการเสริมเมตตาเสริมบารมีเสริมอาสง่าราศีให้คนรักคนนิยมชมชอบจะไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองก็จะได้รับข่าวดีการเจิมมือก็เจิมเพื่อเป็นกำลังพลังใจให้ญาติโยมเจิมมือเนี่ยเจิมด้วยกันสามตำแหน่งตำแหน่งแรกคือหน้าผาก
เปิดณเมตตาให้คนเห็นคนรักนิยมชมชอบ อีกอย่างหนึ่งคือจะเจิมฝ่ามือด้านซ้าย เปิดเส้นวาสนาฝ่ามือด้านขวาเปิดถุงเงิน การเจิมมือของอาสมฤาษีเณรเนี่ยจะเจิมด้วยแป้งเสกกวนอู กวนอูคือแป้งเสกแห่งชัยชนะ พร้อมกับผงปัทมัง อิทิเจ มหาราชตีนิสิงเหนและโสรสมงคลที่เราได้ร่ำเรียนมา
เราเป็นคนมีความเชื่อให้ความเชื่อของคนเราเนี่ยมีคุณค่าปัจจัยตรงนี้เราเอาไปทำคุณงามความดีแก่สาธารณประโยชน์ยังไงก็ฝากญาติโยมไว้ด้วยแล้วกันนะใครมีโอกาสจะมาลงพลักหน้าทองจะมาเจอมือเปิดดวงเศรษฐีอาสมฤาษีเณรเชิญได้ทุกวันนะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทียกเว้นวันศุกร์วันเดียวนอกนั้นมาได้ทุกวันเลยจ้ะ